จะมาทดสอบด้วยวิธีการเปรียบเทียบกัน นะถ้าเกิดเราสังเกตในตอนแรกจะเห็นว่านะเราที่เราทำมาจริงๆที่จริงก็คือการเปรียบเทียบแหละ แต่เราไม่ได้ นะอธิบาย ในในในศัพท์นั้น คือเราเปรียบเทียบอะไร เราเปรียบเทียบระหว่างนะปริพันธ์กับ อนุกรม เราบอกว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าปริพันธ์เนี่ยมันมันลู่ออกไม่ลู่เข้า ถ้าเกิดเราทราบว่าปริพันธ์ลู่เข้า แล้วอนุกรมค่าน้อยกว่า อนุกรมก็จะลู่เข้าด้วย ถ้าเกิดเราสามารถกำหนดขอบเขตให้มันได้ ในตอนที่สองก็ใช้หลักการเดียวกัน นะใช้หลักการเดียวกัน ว่าถ้าเกิดเรามีของสองอย่างที่ นะบอกได้ว่าอันไหนมากกว่าอันไหนน้อยกว่า ก็ใช้หลักการนี้ได้แต่ว่าในในเรื่องนี้ ในเรื่องนี้เราจะเราจะเปรียบเทียบอนุกรมกับอนุกรมเข้าด้วยกัน ก็คือมองมองว่าเป็นแท่งๆก็ได้ถ้าเกิดจะเราจะมองให้เป็นกราฟเหมือนเดิม หรือมองหรือในที่นี้แล้วเราเราเราให้เราให้อนุกรม ที่ค่าน้อยกว่าเป็น เอ เอ็น อนุกรมที่ค่ามากกว่าเป็น บี เอ็น เอ เอ็น กับ บี เอ็น โดยที่ โดยที่ถ้าเกิดเราทราบแล้วว่านะ บี เอ็น เนี่ยมากกว่าเท่ากับ เอ เอ็น เสมอทุกพจน์ นี่ของเก่านะไม่ต้องสนใจ ทิ้งแต่ถ้าเกิดเราทราบว่าสำหรับ ตรงนี้มันมากกว่าสำหรับทุก n แล้วจะบอกอะไรได้บ้าง นี่เราบอกเราบอกได้สองอย่างมันจะต่างจากปริพันธ์ปริพันธ์มันบอกได้สี่อย่างเลย อนุกรมลู่เข้าปริพันธ์ลู่เข้าปริพันธ์ลู่เข้าอนุกรมลู่เข้าอนุกรมลู่ออกปริพันธ์ลู่ออก ปริพันธ์ลู่ออกแล้วอนุกรมลู่ออก แต่วันนี้มันบอกได้แค่สองอย่าง ก็คือ และหลักการของเราเมื่อกี้เหมือนเดิมถ้าลองลองไล่ดูว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดเราทราบว่า ถ้าเกิดเราทราบว่า อนุกรมที่มากกว่าเนี่ยลู่เข้า กรณีที่หนึ่ง ถ้าอนุกรมที่มากกว่าลู่เข้า เราจะเขียนเป็นอย่างนี้ดีกว่า นั่นก็คือเขียนไล่ให้ครบเลย นั่นหนึ่ง ถ้าเกิด บี เอ็น ถ้าเกิดอนุกรม บี เอ็น เนี่ยนั่นลู่เข้า แล้วบอกอะไรกับ เอ เอ็น ได้ไหม คำตอบคือได้ก็คือที่เราอ่า พูดกันแล้วเมื่อกี้นะว่าถ้าเกิดว่า เอ เอ็น มันน้อยกว่าแล้วมันโดนโดน บี เอ็น บีบอยู่ข้างบน แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือมันต้องมันต้อง เป็นบวก จะเป็นศูนย์ ถ้าเกิดในภาพนี้ถ้าเกิดใน เอ เอ็น มันโดนบีบอยู่ข้างบนฉะนั้น A ถ้าถ้าอนุกรมที่มากกว่าลู่เข้า อนุกรมที่น้อยกว่าก็จะลู่เข้าด้วย นี่คือส่วนหนึ่งของทฤษฎีบทที่จะจะพูดถึงต่อไปนี้ <coughs> ทีนี้มาดูกันก่อนถ้า ถ้า B ถ้าอนุกรม บี เอ็น ลู่ออก แล้วเราบอกอะไรกับ สรุป ได้ไหมว่าอนุกรม เอ เอ็น จะลู่ออกหรือลู่เข้า ถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้ว่าผลบวกของ C คลี่เนี่ยเป็นเป็นบวกอนันต์ เราบอกได้ไหมว่า เอ เอ็น จะเป็นอย่างไร คำตอบคือบอกไม่ได้ นะบอกไม่ได้อันนี้คือส่วนที่ต้องระวังในเรื่องเรื่องของ เรื่องของการใช้คำว่าถ้าแล้ว แล้วมันบอกบอกบอกไม่ได้ ทำไมถึงบอกไม่ได้ล่ะ เพราะว่า A มันน้อยกว่าอนันต์ มันก็อาจจะเป็นอนันต์เหมือนกันก็ได้นะอาจจะรู้ออกเหมือนกันก็ได้ หรือมันก็จะอาจจะเป็นอนุกรมธรรมดาธรรมดาหนึ่งก็ได้ นึกภาพเหมือนเช่นเราบอกว่า นะ บี เอ็น คือ n นะเป็นจำนวนเต็ม ส่วน เอ เอ็น เป็นหนึ่งส่วนสองกำลัง n อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของในอนุกรมคู่หนึ่งที่ ที่ บี เอ็น ลู่ออกเพราะว่าเราเอาเลขหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกไปเรื่อยๆลู่ออก เอ เอ็น น้อยกว่า ครับ เอ เอ็น น้อยกว่าหรือเท่ากับแต่ว่า เอ เอ็น มันก็มันก็ลู่เข้านี่ไงมันน้อยมันน้อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิด บี เอ็น ลู่ออก อนุกรม บี เอ็น ลู่ออกแล้วสรุปอะไรไม่ได้กับ เอ เอ็น นี่จุดที่ต้องระวัง แล้วก็กลับกันเรามาดูว่า ถ้าเราทราบข้อมูลของ เอ เอ็น ถ้าเกิดเราทราบข้อมูลของอนุกรมที่ค่าน้อยกว่า สมมติว่าเราทราบว่า เอ เอ็น ลู่เข้า แล้วจะบอกอะไรกับ บี เอ็น ได้ไหม ถ้าเกิดเรารู้ว่าตัวที่น้อยกว่าลู่เข้าตัวที่มากกว่าจะเป็นอย่างไร คำตอบก็คือ บอกไม่ได้เหมือนกัน บอกไม่ได้เหมือนกัน และนี่ไงตัวอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเลยที่บอกว่า ตัวที่น้อยกว่าลู่เข้าตัวที่มากกว่าลู่ออก ถามว่าลองหาตัวอย่างได้ไหมว่า ตัวที่น้อยกว่าลู่เข้าแล้วตัวที่มากกว่าก็ลู่เข้าเหมือนกันมีไหม งั้นเอาเอาเอาอันนี้ไปคูณสามได้ด้วยเลยก็ได้ ลองนึกดูถ้าเกิดเราเอาไปคูณสาม บี เอ็น ก็จะมากกว่า แต่ถ้าเกิด เอ เอ็น ลู่เข้า บี เอ็น ก็จะเท่าไหร่ก็ต้องลู่เข้าเพราะว่ามันคือสามเท่าของ นะ เอ เอ็น ฉะนั้นก็บอกไม่ได้ <coughs> ถ้าเกิดตัวที่น้อยกว่าลู่เข้า เราบอกอะไรกับตัวที่มากกว่าไม่ได้ ก็ก็จะก็จะไม่สรุปตรงนี้ สุดท้ายเหลืออะไรเหลือกรณีที่บอกว่าถ้าเกิดเราทราบว่า อนุกรมที่น้อยกว่าลู่ออก นี้เราบอกอะไรกับ บี เอ็น ได้ไหม อันนี้บอกได้อันนี้เราบอกได้ บอกได้ว่าอะไรบอกได้ว่า อนุกรม บี เอ็น ก็จะลู่ออก ก็จะลู่ออกตามไปด้วย เพราะอะไรก็กลับไปดูในภาพนี้ถ้าเกิดตัวที่น้อยกว่ามันมันลู่ออกมันเข้าอนันต์มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตัวที่มากกว่ามันก็มันก็ต้องมากกว่าขึ้นไปอีกนะ เพราะฉะนั้น เราเปรียบเทียบได้ นะถ้าเกิดตัวตัวตัวที่น้อยกว่าลู่ออกตัวที่มากกว่าก็จะ ต้องลู่ออกตามไปด้วย ก็เลยสรุปเป็นแค่เป็นทฤษฎีแค่สองอย่างนี้ ไม่สองอย่างนี้ อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่ต้องระวังระวังเรื่องของการใช้ใช้เหตุผลนะว่าสองอันนี้มันบอกอะไรไม่ได้ ก็ อ่านี่คือข้อสังเกตทั้งหมดแล้วก็สรุปมาเป็นทฤษฎีบท หนึ่งอันก็คือตามนี้ ดูเงื่อนไขก่อนมีอะไรบ้าง นะมีอนุกรมอนันต์สองอัน n กับ bn ที่ทุกพจน์ไม่เป็นลบก็คือเป็นศูนย์หรือเป็นบวก นี้ก็บอกว่าถ้าเราทราบว่า เอ เค น้อยกว่าเท่ากับ บี เค ก็คือ ถ้าเกิดเราทราบว่าอนุกรมสองอันนี้สามารถเปรียบเทียบกันได้ทุกคู่ ก็คือแต่ละตัวเนี่ย เปรียบเทียบกันได้ตามนี้โดยที่ A น้อยกว่า B เสมอ ก็ได้ข้อสังเกตสองข้อที่เราสรุปไว้ฝั่งขวานี้ ถ้าเกิดตัวที่มากกว่าลู่เข้าตัวที่น้อยกว่าจะลู่เข้า แต่ว่าถ้าเกิดตัวที่น้อยกว่าลู่ออกตัวที่มากกว่าอันนี้เขียนผิดต้องเป็น บี เอ็น ตัวที่มากกว่า ก็จะลู่ออกเช่นกัน ทีนี้นะอันนี้คือหลักการนะว่าทำไมว่าเปรียบเทียบกันอย่างไร แต่คำถามก็คือเอ๊ะแล้วทำไมแล้วโจทย์เขาจะให้เรามาสองอันเหรอ แล้วโจทย์เขาจะให้เรามาสองอันเหรอ คำตอบคือไม่ใช่นะคำตอบคือโจทย์เขาจะให้มาอันเดียว แล้วเราเราก็ต้องหาอีกอันหนึ่ง น่าหาอนุกรมอีกชุดหนึ่งเพื่อมาเปรียบเทียบกันว่า จะเกิดในกรณีไหนขึ้นมา โจทย์ให้โจทย์ให้อนุกรมชุดหนึ่งมาเราต้องหาอีกอันหนึ่งอาจจะต้องอาจจะมากกว่าหรืออาจจะน้อยกว่าก็ได้ นั่นเรายังไม่รู้ แต่ว่านะแต่ว่าสมมติว่าเราเราเราอยากเราอยากพิสูจน์ว่าอนุกรมลู่เข้า นั่นก็ต้องหาอะไร หาอนุกรมที่ มากกว่าและลู่เข้าด้วย ถ้าเกิดโจทย์โจทย์ถ้าเกิดโจทย์เขาเราเราอยากได้ ผลลัพธ์ว่ามันลู่เข้าอาจอาจจะอาจจะอ่านแล้วก็ดูรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับที่เคยเรียนมา หน้าที่ของเราก็หาอีกอันหนึ่งที่ลู่เข้าและก็มากกว่าจะได้จำกัด ขอบเขตมันลงมา แล้วก็กลับกันถ้าเกิดเรามองแล้วคิดว่าอนุกรมนั้นน่าจะลู่ออกแหละ หน้าที่ของเราคือหาอนุกรมที่น้อยกว่าและลู่ออก น้อยกว่าและลู่ออกมันก็มันก็ดันขึ้นมันดันขึ้นไปให้มันลู่ออกตามไปด้วย เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกัน ในตัวอย่างที่สามนี้นะจงพิจารณาว่า อนุกรมอนันต์ต่อไปนี้ลู่เข้าหรือไม่ ก็ก่อนอื่นมาดูก่อนก่อนว่า เรามีรูปปิดของอนุกรมหน้าตาแบบนี้ไหม ไม่คุ้นนะ อย่างถ้าเกิดเป็นเลขาคณิตจะเป็นเท่าไหร่เป็นสองกำลังเป็น r กำลัง n หรือถ้าเกิดเป็น telescope หรือเป็นอะไรมันก็ต้องมีหลายๆพจน์คูณกัน แต่อันนี้พจน์เปล่าๆนะพจน์เปล่าๆเราไม่มี ซึ่งเราก็จะทราบได้แหละว่ามันไม่มีรูปปิดนะไม่มีรูปปิด ฉะนั้นก็คือตัดของคาบก่อนไปได้แล้วนะตัดทิ้งเลยว่าไม่มีรูปปิด แต่ว่า ก็มาดูว่าใช้ จะใช้การเปรียบเทียบดูได้ไหม ที่จริงข้อนี้ใช้ปริพันธ์ก็ได้เหมือนกัน ใช้ปริพันธ์ง่ายกว่าด้วยแต่ว่าเปรียบเทียบก็ไม่ไม่ได้ยากกว่ามากมาย แล้วก็มาดูกันว่าเปรียบเทียบยังไงดี แต่ก่อนจะเปรียบเทียบก็ต้องก็ต้องเดาก่อนว่าคิดว่าอันนี้มันลู่ออกหรือลู่เข้า อันนี้มันหน้าตาคล้ายๆกับอนุกรมไหน ข้างล่างนี่คือ สอง เอ็น บวกหนึ่งมันเป็นคือมันเป็นเลขคี่ มันเป็นสามส่วนสาม บวกสามส่วนห้าบวกสามส่วนเจ็ดบวกสามส่วนเก้าบวกไปเรื่อยๆ แล้วต้องลองนึกก่อนว่ามันควรจะลู่เข้าหรือลู่ออก ก็ตอบคือมันมันลู่ออก มันลู่ออก จริงมันมันมีวิธีการเขียน มีวิธีการแก้โจทย์สนุกสนุกสนุกอย่างหนึ่งคือบอกว่าถ้าเกิดสมมติเราให้ เราให้ h เป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามบวกไปเรื่อยๆถ้าเกิดเอาสองคูณเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ถ้าเกิดเราแยกเป็นสองพจน์ แยกเลขคี่ ชุดหนึ่งแล้วก็แยกเป็นเลขคู่อีกชุดหนึ่ง หนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสี่บวกไปเรื่อยๆ เลขคี่ก็จะเป็นเลขคี่เหมือนเดิม เลขคู่เนี่ยสามารถดึงหนึ่งส่วนสองออกมาได้ พอดึงหนึ่งออกแล้วก็จะเหลือแค่หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสี่ ไปเรื่อยๆซึ่งอันนี้คืออะไรอันนี้ก็คือ h ของเก่าของเราแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจัดรูปไปจัดรูปมาก็จะได้ว่าอะไร h ลบกับหนึ่งส่วนสอง h เท่ากับเลขคี่บวกกัน เลขคี่บวกกัน ก็คือได้เท่าไหร่ h ส่วนสองเท่ากับเลขคี่บวกกัน อันนี้ก็เป็นวิธีพิสูจน์แบบแบบอ้อมๆเหมือนกันอันหนึ่งนะใช้เทคนิคของ การจัดรูปผลบวก ว่าเลข เลขคี่ เลขคี่มันก็คือผลบวกทั้งหมดหารสองฉะนั้นถ้าอันนี้มันลู่ออก อันนี้ก็จะลู่ออกเช่นกัน อันนี้คือที่มานะครับถ้าเกิด ถ้าอยากรู้ว่าบวกเอาเลขคี่บวกกันแล้วมันจะ เกิดอะไรขึ้นนะคำตอบคือก็ลู่ออกเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่ว่าล่ะนะครับในในเรื่องนี้ สมมุติว่าเราไม่รู้เทคนิคนั้นแล้วกัน จริงๆไม่ต้องรู้หรอกนะรู้รู้ไว้สนุกสนุกได้ แต่ว่าไม่ไม่จำเป็นในการทดสอบการลู่เข้า ลู่ออก กลับมาดูกันก่อนถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่ามันลู่ออก หรือลู่เข้า แต่เราก็ต้องสงสัยก่อนเลยว่ามันลู่ออกหรือลู่เข้า แล้วเราสงสัยว่ามันลู่ออกเลย มันมันมันน่าจะลู่ออก อยากพิสูจน์ลู่ออกได้ต้องทำไง ก็ต้องหา อีกพจน์หนึ่งที่ ที่น้อยกว่า และลู่ออก นะหาลำดับอีกอันหนึ่งที่น้อยกว่าและลู่ออก เพราะถ้าเกิดว่าลำดับนี้ลู่ออก แล้วลำดับนี้ที่มันมากกว่ามันก็มันก็ต้องลู่ออกตามไปด้วย นี่ก็ถามต่อว่าเอ๊ะแล้วไอ้ลำดับนี้จะต้องหน้าตาเป็นอย่างไรดีหยิบอะไรดีให้มัน ลู่ออกที่เรารู้จัก เช่นหนึ่งส่วน n ได้ไหมลองดู ลองดูดื้อๆเลยนะหนึ่งส่วน n ดู ถามว่าอันนี้เป็นจริงไหม นะสมการนี้เป็นจริงไหม แล้วก็ลองก็ลองทดสอบได้นะเอาเอา n เอา n ย้ายขึ้นไปคูณ เอา สอง n บวกหนึ่งย้ายขึ้นไปคูณก็จะกลายเป็น สมการนี้ออกมา แล้วก็เอา n สอง n ย้ายไปลบก็จะได้เป็น n มากกว่าเท่ากับหนึ่งอ่ะเป็นจริง แปลว่านะแปลว่าเราสามารถใช้การทดสอบได้ โดยการโดยการเออใช้การเปรียบเทียบได้โดยการเปรียบเทียบ อนุกรมที่เขาให้มากับอนุกรมฮาร์โมนิกที่เรารู้จักดีอยู่แล้วว่าลู่ออก แต่ว่าอ่ะอันนี้เป็นข้อสังเกต เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ใส่เป็นเป็นกรอบฝันไว้ใส่เมฆไว้ เวลาทำจริงนะเวลาทำจริงก็ต้อง บอกว่า ก็ต้องเขียนว่าโอเค ทดสอบด้วยการเปรียบเทียบ กับอนุกรม เอ เอ็น ทดสอบด้วยการเปรียบเทียบกับอนุกรม เอไม่ใช่ เอ เอ็น สิ เอ็น อ่ะ โดยการเปรียบเทียบกับอนุกรม harmonics นี่คือเป้าหมายของเรา แล้วก็จะมีเงื่อนไขหนึ่งที่ต้องต้องต้องดูคือไม่เป็นลบทั้งหมดแต่ว่าก็ชัดอยู่แล้วเนอะว่ามันไม่เป็นลบ ทำได้ เนื่องจาก สามส่วน สอง n บวกหนึ่งและ หนึ่งส่วน n ไม่เป็นลบ ไม่เป็นลบก็เรียบร้อย ว่าใช้งานได้ ทีนี้ทดสอบยังไง ก็ต้องก็ต้องพิสูจน์ก่อนว่า ให้ให้กำหนดก่อนให้ an เป็นหนึ่งส่วน n อันไหนน้อยกว่าอันนี้น้อยกว่านะแล้วก็ให้ bn ตัวที่มากกว่าเนี่ยเป็นสามส่วน สอง n บวกหนึ่ง ตัวที่น้อยกว่าตัวนี้มากกว่า เราทราบว่าในเวลาเวลาเวลาทดสอบเวลาพิสูจน์ต้องทดสอบพิสูจน์จากสิ่งที่เป็นจริงอยู่แล้ว อันนี้เรายังไม่รู้ถูกไหม เราเราเราย้อนกลับ จนได้เป็นจริงฉะนั้นเวลาเวลาทำจริงต้องเริ่มจาก หลังมาหน้าก็คือเริ่มจากนี้ก่อน เริ่มจากข้อเท็จจริงก่อนว่าอ๋อ n น้อยกว่ามากกว่าเท่ากับหนึ่ง แล้วก็จะได้ว่า สาม เอ็น มากกว่าเท่ากับ สอง เอ็น บวกหนึ่ง แล้วก็จะได้ว่าสามส่วน สอง เอ็น บวกหนึ่ง มากกว่าเท่ากับหนึ่งส่วน n นี่แหละถึงจะเป็นการพิสูจน์ นั่นก็คือ bn มากกว่าเท่ากับ an พิสูจน์ขาไป <coughs> ทีนี้ นะเราเราเปรียบเทียบไปแล้วมีตัวน้อยกว่ากับตัวมากกว่าแล้ว ก็เหลือข้อสรุปนะข้อสรุปคืออะไรข้อสรุปก็คือ ใจจัง เนื่องจาก นะเนื่องจาก an บวก an ลู่ออก ฉะนั้น bn ก็จะลู่ออกเช่นกัน ก็เสร็จก็เสร็จแล้วตรงนี้ หมุนติ้วๆ สรุปแค่นี้จะจะเห็นว่าไม่ต้องไม่ไม่มีแคลคูลัสไม่มีอะไร เท่าไหร่นะแค่ว่าเราต้อง หน้าที่เราคือต้องหา เราต้องหาให้ถูกว่า เราต้องเปรียบเทียบอะไรกับอะไร อันนี้ก็คือส่วนส่วนที่ยากแหละ <laughs> เพราะว่า มันก็ไม่ชัดเจนว่า ต้องใช้อะไรกับอะไร เสร็จเรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือข้อนี้ ทำจริงแค่นี้นะทำทำเห็นมาทำจริงแค่นี้นะแต่ว่าก่อนที่จะ ก่อนที่จะนึกภาพได้ว่าต้องทำยังไงมันจะมี ต้อง ต้องเดาก่อนว่ามันลู่ออกลู่เข้าหรือเปล่าแล้วก็ต้องดูก่อนว่านะใช้สมการไหนในการ พิสูจน์ว่ามันลู่เข้าหรือลู่ออก ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือใช้การเปรียบเทียบโดยการ สร้างขึ้นมานะหรือว่าหา หาอนุกรมที่น้อยกว่าและลู่ออก ก็ได้อนุกรมมาแล้วที่น้อยกว่าก็ต้องพิสูจน์อสมการ และลู่ออกอันนี้ก็แล้วแต่ว่ามันชัดหรือเปล่า แต่ว่าอนุกรม ฮาร์โมนิกส์เราเพิ่งพิสูจน์ไปก็ถือว่าใช้งานได้เลยว่าอนุกรมเนี่ยลู่ออก ฉะนั้นตัวที่มากกว่าก็เลย ลู่ออกไปด้วย สั้นๆเท่านี้